วันนี้ผมมาหนึ่งหนึ่งกับใครก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้เขาออกเกมหรือว่าอะไรนะ ถ้าใครอยากรู้ ถ้าใครอยากรู้ชื่อพี่คนเนี้ย เสียงโคตรตึง นะ ใครอยากรู้จักพี่คนนี้ ผู้ติดตามครบห้าสิบแล้วบอก นะ เหมือนพี่แกไปไหนก็ไม่รู้นะ อันนี้น่าจะบอทแหละ เออ ไม่ใช่บอท อย่างเงี้ยไม่ใช่บอท คือผมสัญญากับพี่แกไปแล้วนะว่าผมจะเล่นอ่อนๆ เพราะผมกากนะ เนาะ ก็นี่นะ หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่งแล้วเนี่ย เหมือนพี่แกรู้นะว่าผมเก่งอะ เปิดโปรหนี พี่ พี่หลอนนะพี่ เนี่ย ยิงพอก็ได้แล้ว ถ้าทุกคนอยากดูตั้งค่า คลิปนี้ ขอคนแชร์ ไอ้ไม่ใช่คลิปนี้ขอคนกดไลค์แค่สิบคนพอ อืม เดี๋ยวบอกชื่อพี่เลย แล้วก็ เดี๋ยว ให้ดูตั้งค่านะ อันนี้ตั้งค่าตัวใหม่นะ เข้าหัวทุกนัด แน่นอน มั้ง ถ้าเราเล่นตั้งใจจริงๆมันจะได้ แต่นี่ผมต้องอ่อนให้แกก่อน เดี๋ยวแกด่า เฮ้ย ทำมันยิงไม่โดนดีกว่า อุ้ย พี่ พี่ครับ พี่ครับ มันยิงไม่โดนอ่ะพี่ ยิงไม่โดนอ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ฝีมือเลยนะครับทุกคน ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ถึงสิบไลค์นะครับ คนติดตามถึงห้าสิบคนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกชื่อ แล้วก็บอกตั้งค่านะครับ See you again tomorrow. Bye bye. Bye.